พบกันอีกครั้งค่ะกับสูตรเด่นบนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะนำสูตรเด่นบนสุดยอดเป็นสูตรที่หกนะคะ เป็นสูตรเด่นที่เราจะให้ เอ่อเน้นบนนะคะ เป็นเลขวิ่งหรือเลขจับชนก็ได้นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วในสูตรนี้ชื่อเด่นบนสุดยอดเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ กลับไปดูของเก่านะคะ ว่างวดที่แล้วได้เลขอะไรกันบ้างค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของวันที่สิบหกค่ะ เอ่อเราได้เลขเด่นนะคะ ในสูตรนี้คือศูนย์ หนึ่ง และสองนะคะ เลขเด่นเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ ซึ่งออกที่เก้าศูนย์หกนะคะ เราไปลุ้นกันต่อกับสูตรนี้ว่างวดใหม่จะมีเลขไหนนะคะ เอ่อ ติดมาบ้างนะคะ ถ้าท่านใดที่เอ่ออยากได้เลขเด่นแน่ๆเลยนะคะ จากสถิติก็รอให้ครบแปดสูตรนะคะ ที่เราจะสรุปให้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะเริ่มทำกันโดยนำเลขทั้งหมดหกตัวรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ที่เพิ่งออกไปวันที่สิบหกนะคะนำมาเขียนไว้ค่ะ เลขทั้งหมดหกตัวค่ะ เก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก นะคะ ซึ่งเราจะนำเลขหกตัวนี้มาบวกกันนะทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเก้าบวกแปดนะคะ บวกสี่ บวกเก้า บวกศูนย์และบวกหกค่ะ ซึ่งเมื่อเรานำเลขทั้งหมดมาบวกกันนะคะ แล้วเรานำมาเขียนกันไว้เลยนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็คือเรานับรวมกันได้สามสิบหกค่ะ เราจะใช้เพียงตัวหลังนะคะ ก็คือเลขหกค่ะ นับเดินหน้าและถอยหลัง ก็จะได้เลขเด่นที่เราจะได้ในงวดถัดไปนะคะ ก็คือเลขห้าหกเจ็ดค่ะ สูตรนี้จะได้เลขเด่นที่ เด่นห้าเด่นหก และเด่นเจ็ด ซึ่งจากที่สังเกตดูเลขห้าก็มาบ่อยแล้วนะคะ ออกบ่อยแล้วนะคะ ยังไงรอรวมสถิติอีกทีค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปที่เจ็ด แปด และคลิปดับนะคะ ส่วนวันนี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ